แม่นบ่ มึงซื้อหยังหมอบลงหมอบกูบอกให้หมอบ หมอบ
ออกมา
หมอบเออหมอบอย่าสู้
ศาลา ศาลา
ศาลาเดี๋ยวนี้ขั้นไง นี่มอไซค์แม่นบ่
นี่มอไซค์ นี่ศาลานี่ศาลานี่ศาลา
ใส่คือบ่เห็น บ่เห็นศาลาเด้นี่ศาลาอยู่นี่แม่นบ่
ศาลานี่แม่นศาลาอยู่
บ่เห็นมีเลย
รถจอดอยู่ทางนี่ครับ
บ่เห็น
ที่กับไปเนี่ยไป
อาขี่ขี่ขี่มาสอนมาเยอะ มามาขึ้นมา
เดี๋ยวนะขึ้นขึ้นขึ้น นั่งดีๆกอดดีๆ ศาลานี่ศาลา
เอาละรถ
รถ
นี่ครับรถจอด
ใส่ ใส่รถ ใส่ ใส่รถ ใส่รถ
มาหันอยู่นี่นี่ครับ
เออมาหันกับขั้นมาหันแล้วเนาะ
โยไปใส่มาข่าวรถจอด ไม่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 นั่งนะ
มันเห็นเจ้าอยู่บ่
บ่เห็นหรอกครับ
ฮะ
ผมก็ขี่ไกลมาด้วยนะ ตัวตัวหาหนุ่มหัวหน้าไอ้นะครับ
มันขั้นแดงที่ขี่สอดเข้าสอด แดงดำแม่นบ่ครับผม
เออแดงเออแดงดำ
บ่เห็นเลย
คือบ่คือบ่เห็น
เอาจอดอยู่นี่
จอดอยู่เหี้ยมทางนี่ครับ
เอาไปใส่
มันได้ขี่ลงไปในอยู่บ่
บ่ว่านี่จอดอยู่ข้างทางขยะ
ไอ้ผมกับตัวนี้ขี่รถไกลไปนะเห็นรถจอดอยู่
บ่มันมีเฮือนหลังหนึงอยู่หั่นมีรถอยู่ได้จอดอยู่ได้
ขนาดนี้มันอยากพาเราไปถามอยู่ในหัน
ไปไปถามมา
ไปใส่อะ
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะบอกเออนี่นะข้างบ้านนั่งนี่นะนี่นะนี่นะครับ
นี่รถ ไปเอิ้นมา เชิญไปเอิ้นตำรวจด้วย เชิญขี่รถมอเตอร์ไซค์ไป ตามมารถ ไป ไปตามไปขี่ไปตำรวจ ไปไปขี่ไปดัก อันนี้เปิดแฟลชเปิดแฟลชเปิดแฟลชเครื่องมึงเปิดไฟ แม่นบ่ แม่นบ่ มึงซื้อหยังหมอบลงหมอบกูบอกให้หมอบ หมอบ
ออกมา
หมอบเออหมอบอยาสู อยาสูกู ยาสู
หมอบลง
อยาสู
หมอบลง
อืม บ่ต้องสู้เฮ้ยซื้อหยังมึงบอกซื้อกูมา
สาคอนนะ
ฮะเออโอเค
แน่น
ปล่อยมาดิ
พอดีดี
ก็ปล่อยมา
มันเทียนอ่ะ
เออ ไอเอารถมาเลย
มาได้เดี๋ยวรถ มาขึ้นรถทำ
ลุก ไป ช่วย
ไปไปหาหาเห็ดตัวจิตตัวแดง
เดี๋ยว ซื้อซื้อจริงได้ยัง
ซาขวา
นามสกุล
ซาเจีย
โอเคไปผู้ต้องหาตามหมายจับเด้อเดี๋ยวกลัวหมายมึงเบิ่งในรถไปผู้ต้องหาหมายจับคดีวางเพลิงไป
แต่คน
คดีข่มขืน ข่มขืนวางเพลิง เอามอไซค์ ออกมาดิมอไซค์
เออสองคนนะครับ ไป ยังบอกพามาหาแม่มึงยังบอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
สองตัวบ่ครับ
อ๋อมีโทรศัพท์
ว้าวผมมีครับ
โอ้มาเราตึก
ว่าผมไม่ได้บอกครับ
เดี๋ยวไอ้ไปจอดอยู่ปากทางหมองไฟได้นะ วนออกวนไปทางหน้าเลย